파는 거야 또? 여기랑?
안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านอาหารไทยนะคะ ที่ไหนนะคะพี่จีน어디요 여기ฮะ
진량 여기가?
요 안녕 엄마.
아니? 어, 좀 이따가.
พี่จีนออกมา 안녕하세요 안녕 바이바이 네. 오늘 우리 태국 음식 먹을 거예요.
어, 어,
네.
어, 먹읍시다.
네.
맛있겠어요. 맛있네요.
와. 네.
응,
유튜브 유튜브 유튜브.
응,
네.
맛있어요.
네. 어, 네. 네.
응, 응, 맛,
이거 뭐예요?
응.
อันนี้อะไรเอ่ย ต้มยำกุ้งค่ะ
꼼냥?
ต้มยำกุ้ง
응, 응?
ต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้ง
똥?
ต้ม
똠, 똠.
ต้มยำกุ้ง
응, 똠양꿍.
네, 똠얌.
머리가 이상해요.
<laughs> 예뻐요.
응,
엄마 예뻐요.
응.
네. 이거 우리 오 맥주도 마셔요.
맥주
<laughs> 맥주,
맛있어요. 같이 먹으면.
맥주. 우와. 엄마 บอกว่ามากินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันอร่อยนะคะ ว้า 맥주 네 맥주
응, 맛있어요.
<laughs> 이거는 ส้มตำค่ะ อันนี้คือส้มตำนะคะ
응.
ต้มยำส้มตำ
음, 아, 요거, 요거 넣어서 먹어야지.
นี่ส้มตำนะคะ พาพายาสลัด นี่พี่จินเป็นไงคะ 맛있어요 อร่อยไหม
응, 맛있어요.
อร่อยไหม
응.
อืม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 อร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยครับ <laughs> โดนบังคับตอบพี่ฟ้าโอเคค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศร้าน
이거 안 매워.
บรรยากาศก็จะมีคนอยู่นะตรงนั้นก็จะมีเหมือนเป็นเวทีเนาะตรงนั้นคิดว่าตอนกลางคืนน่าจะเป็นคลับแหละ น่าจะมีแบบว่าแสดงดนตรีด้วยนี่ตรงนั้นก็จะมีเคาน์เตอร์เนาะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่น นี่ 우 리 밥 먹자 โอเคนะคะ
응.
잘 먹을게요. 짜란. 음.